สวัสดีครับพบเลยครับก้าวช่อง Iam9 ครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีเรียนคลาสแรกตอน 11 โมง ตอนนี้เป็นเวลา 10โมง20 เดี๋ยวเรามากลับเข้าสู่คอนเทนต์ที่เกิดจะเป็นคอนเทนต์หลักประจำช่องเราแล้วก็คือ Get Ready with Me เนาะ เดี๋ยวขอไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกัน <coughs> เรียบร้อยครับ ก็อาบน้ำเรียบร้อย ตอนนี้เป็น 10โมง40 อีกประมาณ 20 นาที ชิวๆ ก็จริงๆผมแบบว่า ชอบทำคลิป Get Ready มากเลยนะเว้ย มันรู้สึกเหมือนได้ เราไม่ได้แบบว่า อัปเดตตัวเองในช่วงช่วงหนึ่งอะว่าแบบว่าเออเราช่วงนี้เราเป็นอะไรบ้างเราทำอะไรอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากจะเป็นเรื่องสกินแคร์ที่ว่าเราจะได้อัปเดตเนาะ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตในคลิปนี้แล้วละกัน ก็คือตอนนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนสกินแคร์นิดหน่อยนะ ตอนนี้ก็จะใช้เป็นสำหรับตอนเช้าเนาะ ตอนเช้าเนี่ยผมก็จะใช้แค่ 2 ตัวนะ ก็คือจะใช้เป็นแค่ตัวเซรั่มวิตามินซีกับตัวกันแดด คือตัวเซรั่มวิตามินซีอ่ะ คือใครมีตัวดีๆอ่ะบอกได้เลยแบบว่าผมอ่ะหาอยู่เหมือนกัน เพราะตัวเนี้ยก็หาไม่ค่อยได้ หาไม่ได้เลยดีกว่า ตอนนั้นตอนแรกผมใช้เป็นตัวของ Boots ที่มันเป็นกระปุกที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะโทนเนอร์เหรอ ไม่ชัวร์เขาเรียกว่าโทนเนอร์หรือเปล่าโทนเนอร์แบบว่าน่าจะเป็นโทนเนอร์มั้งของ Boots นั่นแหละ แต่ว่าใช้แล้วมันรู้สึกไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ผมก็เลยมาเปลี่ยนเป็นใช้ตัวของ Clear Nose วิตามินซีอยู่เนาะเป็นตัวครีมซอง ระหว่างหาแหละ เพราะว่าไม่รู้จะใช้ตัวอะไรดีตอนนี้ แล้วก็จะลงเป็นกันแดด กันแดดก่อนหน้านี้ในคลิปที่ผ่านๆมา เห็นใช่ปะว่าผมจะใช้เป็นตัวของCanmake เนาะ Canmake มาตลอดเลย แต่ว่าคือจริงๆอะผมไม่ค่อยรู้สึกถูกโฉลกกับตัว Canmake เท่าไหร่แบบว่าเนื้อสัมผัสมันไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ผมก็เลยเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ตอนนั้นผมเปลี่ยนไปใช้เป็นตัว Clear Nose ใช่ปะตัวกันแดดของ Clear Nose ซองสีฟ้า แล้วมันก็แบบว่าเออไม่ค่อยเท่าไหร่ผมก็เลยเปลี่ยนอีก แล้วผมไปเจอตัวนี้มาเว้ยนี่ ตัว Matcha Hydrating Real Sunscreen เนาะของ B Lab ดีมากทุกคนเนื้อสัมผัสมันดีมากเป็นน้ำตอนแรกมันจะเป็นครีมใช่ปะแต่พอเรากดมาพอเราบีบมามันจะเป็นครีมเนาะแต่พอเราทาที่หน้ามันเป็นน้ำเลยทุกคนจริงๆตอนนี้ก็เปิดเทอมได้ประมาณ week หนึ่งแล้วเนาะแบบว่าเขาก็เริ่มไปเรียนกันแล้ว คือส่วนมากอะไม่ใช่ส่วนมากหรอก ปกติอะ week แรกอะเขาจะไม่ค่อยมีเนื้อหาสอนกันนะเพราะว่าเหมือนกับเขาจะเป็นเรื่องของคอร์ส syllabus เนาะแบบว่าเขาจะมาดูคอร์สดูเกณฑ์คะแนนดูอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบว่าเก็บอะไรเท่าไหร่แต่ว่าของผมเนี่ย ปี 4 Marketing สอนเต็มทุกเวลาทุกคาบเกือบตายทุกคน คือมันจะมีเดี๋ยวใครเรียน Marketing ปี 4 เดี๋ยวก็เจอภาคปกติเนาะมันจะมีวิชาแบบว่า 3 ชั่วโมงอะเหนื่อยมากจริงๆ คือแบบว่าคือระหว่างเรียนก็แบบว่านั่งคิดไปว่าเชี่ยเด็กภาคพิเศษเรียนไม่ได้ยังไงวะ3 ชั่วโมง อันนี้ไม่ไหวเลยแบบว่าชั่วโมงแรกก็หลุดไปละคือวันนี้ผมก็จะแต่งตัวไปมอแบบว่าสบายๆนะเป็นใส่เป็นเสื้อยืด จะเป็นเสื้อยืดกับกางเกง ขายาวเนาะ ก็มีอะไรตอนเช้า อ๋อ เดี๋ยวทาลิป คือจริงๆอ่ะ ผมอ่ะจะถ่ายนานแล้วเว้ยไอ้ตัว Get Ready จะถ่ายตั้งแต่ มอเปิดวันแรกแล้ว แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะพูดเรื่องอะไรดีอะเข้าใจปะแบบว่า เออ ถ้าเราแบบว่ามาแค่ Get Ready เฉยๆมันก็น่าเบื่อเนาะ แต่ว่ามันไม่มีเรื่องที่จะพูดอ่ะ ผมก็เลยแบบว่าไม่รู้จะทำถ่ายอะไรดี ก็เลย เออ ลองดองมาก่อนแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีเรื่องพูดแต่ว่าเริ่มอยากถ่ายแล้ว ก็เลย เดี๋ยวคลิปมันจะไม่มีคลิปลงนานเกินไปด้วยเนาะ โอเค เป่าผมกันดีกว่า ลืมแบ่งผม กว่าจะแห้ง เป่ามาร่วม 8 วัน มีประมาณนี้ผม โอเค แล้วสุดท้ายนะ ดูจากการแต่งตัวเราก็ต้องอย่าลืม ของโปรดของผมเอง น้ำหอม วันนี้จะเลือกเป็นน้ำหอมลูกรักของผมเนาะ เพราะว่าไม่ได้แต่งตัวทางการเลย นี่จะเลือกเป็นตัว Dior Sauvage เนาะ เหมือนเดิม สามปืด หนึ่ง สอง สาม โอเค เรียบร้อยครับ Everyday Look แต่งตัวเตรียมตัวไปเรียนของผม ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรมาอัปเดตเท่าไหร่นะ เพราะว่า เออ มันยังไม่มีอะไรอะเพิ่งเปิดเทอมสำหรับน้องๆคนไหนที่เจอผมที่คณะเนี้ยก็ทักทายกันได้นะครับ ผมไม่ได้กัดอะไรเนาะ ส่วนถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรก็ทักมาถามได้ที่ใน IG ของผมเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เลย คือตอนนี้ผมจะพยายามลงคลิปให้ได้ประมาณ week ละคลิปเนาะ แต่ว่าคือช่วงนี้ผมดูแบบว่า เออพอมาเชียงใหม่ใช่ไหมแล้วมันแบบว่า ธุระมันเยอะ ผมก็เลยยังไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่ แต่ว่าช่วงนี้ก็เริ่มว่างแล้ว เดี๋ยวจะมาอัดคลิปดองไว้ให้ แล้วก็ทยอยทยอยลงเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ บ๊ายบาย